สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอตัวของ Power Automate กันนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ในตัว Power Platform เนี่ย Power Automate ก็จะเป็นตัวหนึ่ง ลองไปดูกันนะคะ วันนี้เราจะมาเสนอตัวที่ชื่อว่า Business Central นะคะ Business Central เป็น ERP ตัวหนึ่งนะคะของตัว Microsoft เองเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Business Central จะมี 2 แบบคือ On Cloud กับ On Premise นะคะ แต่วันนี้เราจะมาใช้ template ที่เป็น on cloud นะคะ ง่ายนิดเดียว จากเดิมนะคะเวลาเราเขียน interface นะคะ หรือว่าเขียนโปรแกรมที่จะให้ notification ไปที่อีเมลหรือ Microsoft Teams เนี่ย จะใช้เวลาพอสมควร แต่เมื่อเรามาใช้ตัวของ Power Automate นะคะ เราสามารถเลือกได้เลย เราก็จะไปเลือกตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Customer แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ notify on team when a customer block in Business Central นะคะพูดง่ายๆว่าอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่จะบอกว่าเมื่อมีตัวของ Business Central นะคะ มีการบล็อกที่ customer ขึ้นมานะคะ เวลาเขาบล็อกเสร็จแล้วเนี่ยตัวของ Power Automate เนี่ย ก็จะส่ง message ไปที่ Microsoft Teams นะคะ ตาม channel ที่เราต้องการ โอเค ทีนี้เราไปดูนะคะ Flow เนี่ยจะต้อง connect ก่อน ซึ่ง 2 แอปพลิเคชันนี้เราต้องมีสิทธิ์ในการเข้านะคะ ถ้าเราไม่มีสิทธิ์นะคะในการเข้า2แอปพลิเคชันนี้เราก็ไม่สามารถทำได้ คลิก continue นะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมาให้เราเลือกนะคะ ตั้งแต่ตัว Business Central Environment นะคะ แล้วก็เลือกว่าเป็นจะโพสต์ลง Microsoft Teams อะไรนะคะ แล้วก็จะโพสต์ลง Channel ไหนนะคะ เมื่อเราเลือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากด create นะคะ ก็จะ create ตัวของ Power Automate ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะไปลอง test นะคะ ในตัวของ Power ในตัวของ Business Central นะคะ ในกรณีที่เรา block customer นะคะ ว่าจะไปเกิด event นะคะ หรือว่าไปเกิดตัว notification ที่ตัว Microsoft Teams จริงหรือเปล่านะคะ เราก็ไปที่ตัวของ Business Central ก่อนนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Business Central นะคะ เราก็เลือก Customer นะคะ ที่เราอยากจะ test นะคะ สมมุติว่าเราเลือก Customer นี้นะคะ แล้วเรากดเลือกว่าให้เป็น Block Ship นะคะ พอเราเลือก Block Ship เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะต้องไปเกิดตัวของการ์ดที่จะไปโผล่ในตัวของ Microsoft Teams นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เรากลับไปที่ตัวของ Power Automate ของเรานะคะ แล้วกลับไปดูที่ตัวของตัวนี้นะคะ เราก็จะเช็คที่ all run นะคะ ก็จะมี history ขึ้นนะคะ ว่าโอเค success แล้วนะคะ สามารถที่จะ export เป็น CSV ไฟล์ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือเราจะกลับไปที่ edit flow ก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำ test ก่อนได้ด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบ รอให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ เราคลิก test ตรงนี้นะคะ จะมี manual นะคะ หรือว่า automatic นะคะ automatic เนี่ยก็คือ มันจะดึงตัวที่เรา test ล่าสุดไปนะคะ มา ใช้การ test อย่างนี้นะคะ เรากด test ก็จะส่งข้อมูลไปเหมือนกันนะคะ ก็จะ test ข้อมูลได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าโอเค จะเห็นว่าเราไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรเลยนะคะ เราแค่ เข้าไปดูนะคะ แล้วก็สร้างจากตัว template ที่ให้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะมานำเสนอนะคะ ว่าถ้าเรา create เองโดยที่ไม่ได้ใช้ template จากที่เขาให้มาเนี่ย เราสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ